สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ReachInnerSelf Program ค่ะ เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ในการที่จะทำให้ทุกท่านเข้าใจตัวเองเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าถ้าเราเข้าใจตัวเองเนี่ย เราก็จะพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่เราเป็นนะคะ หลายท่านไปดูคนอื่นประสบความสำเร็จ แล้วก็อยากเป็นแบบเขาจังเลย แต่จริงๆแล้วเราควรจะต้องเริ่มต้นจากการทำความรู้จักตัวเองก่อนนะคะ ว่าเรามีจุดเด่นอะไรนะคะ มีพรสวรรค์อะไร เรื่องนี้มันมันสำคัญทีเดียวนะคะ เราอย่าเพิ่งไปดูว่าคนอื่นเขาสำเร็จ แล้วแล้วเราก็อยากจะเป็นแบบเขา เราควรจะประสบความสำเร็จในรูปแบบ ที่เราเป็นนะคะอ่ะอันนี้ก็เราเพื่อเราจะได้ไม่เครียดนะคะ วันนี้ครูอ้อมีมีวิธีการที่จะทำให้ทุกท่านเข้าเข้าถึงตัวเองแบบที่ง่ายๆนะคะ เอ่อ มีรูปต้นไม้ นะคะ หกรูปนะคะ ให้ทุกท่านได้เลือก เลือกมารูปหนึ่ง รูปที่คุณรู้สึกว่า มันถูกชะตากับเรานะคะ ไม่ต้องใช้เหตุผล ใช้แค่ความรู้สึกว่าต้นไหนที่รู้สึก อยากให้เราเลือกเขาที่สุด เลือกมาหนึ่งรูปนะคะ เสร็จแล้วช่วยพิมพ์ใต้คอมเมนต์ให้ครูอ้อนิดนึงนะคะ จะได้ทราบว่าคนส่วนใหญ่เขาเป็นคนแบบไหน ในขณะเดียวกันท่านที่มามาชมก็จะเห็นเลยว่า อ๋อ จริงๆแล้วคนเนี่ย มันคิดไม่เหมือนกันนะ แต่ละคนก็จะมีคำตอบที่แตกต่างกันไป บางคนก็ตอบเหมือนกัน บางคนก็ตอบแตกต่างกันนะคะ ทีนี้เวลาคำเฉลยนะคะ นอกจากคำเฉลยแล้วเนี่ย ครูอ้อก็จะมีการ PickAHeart เพิ่มเติมให้นิดหนึ่งนะคะ จากจากหัวใจที่ครูอ้อวาดมานะคะ ก็ยังไงก็ฟังฟังนะคะ ทีนี้เวลาที่ฟังมันก็อาจจะแหมไม่ตรงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเข้ามาฟัง หนึ่งร้อย คน จะให้ตรงทั้งร้อยคนมันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะ ก็ฟังแบบที่รับพลังงานดีๆจากครูอ้อ เพราะว่าชีวิตที่เหลืออยู่ของครูอ้อตอนนี้ครูอ้ออยากส่งพลังงานดีๆให้กับคนค่ะ อันนี้ครูอ้อบอกเลยนะคะ เป็นเป็นเป้าหมายในชีวิตของครูอ้อในช่วงท้ายๆแล้วค่ะนะคะ เอาละค่ะ เลือกได้หรือยังคะ ต้นไม้หมายเลขหนึ่งนะคะ ก็จะมีรากที่สวยงาม มีพุ่มที่สวยงามนะคะ หมายเลขสองก็จะแปลกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ หมายเลขสามก็จะมีแบบเป็นกลมๆนะคะ แล้วก็มีหมายเลขสี่ นะคะ ก็จะดูมีมีใบน้อยหน่อยนึงนะคะ แต่ก็ยังมีรากนะคะ ต้นที่ห้าก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนใบไม้ร่วงๆหน่อยๆโรแมนติกนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็รูปที่หกเนี่ยใบก็น้อยรากก็เป็นฝอยๆนะคะ เลือกต้นไม้ที่รู้สึกว่าแหมมัน มันดึงดูดกับเรา ไม่ต้องใช้เหตุผลใช้ความรู้สึกในการเลือกแล้วก็บอกนะคะ แล้วก็จากนั้นเดี๋ยวครูอ้อจะมาเฉลยค่ะ ท่านใดนะคะที่ ติดตามหรือว่าชอบแนวของจิตวิทยาหรือการพัฒนาตนช่วยติดตาม ครูอ้อไว้สักนิดหนึ่งนะคะ กด subscribe ค่ะเพราะว่าเวลาที่ มีคลิปใหม่ๆท่านจะได้แบบแบบโอ้จะทราบเลยว่ามีคลิปใหม่ขึ้นมานะคะก็จะมีการพัฒนาตนหลายเรื่องด้วยกันนะคะท่านที่ติดตามเป็นประจำก็ก็จะทราบว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเฉลยเลยนะคะสำหรับ ท่านใดก็ตามค่ะที่ เลือก ต้นไม้หมายเลขหนึ่งค่ะต้นไม้หมายเลขหนึ่งนะคะ ต้นไม้หมายเลขหนึ่งเนี่ยมันก็ สวยเนาะสวยนะพูดถึงนะคะมีความสมส่วนนะคะต้นไม้หมายเลขหนึ่งเนี่ยจะสะท้อนว่าคุณเป็นคนที่นิ่ง เป็นคนนิ่งๆ แต่ไม่ได้เป็นความนิ่งแบบไม่มีพลังไม่ใช่นะ เป็นคนนิ่งๆนะคะ แต่ไม่ใช่นิ่งแบบไม่ทำอะไรนะ บุคลิกภาพเป็นคนนิ่งแต่ในขณะเดียวกันภายใต้ความนิ่งนั้นเนี่ย มันผสานไปด้วยความช่างฝันกับความเป็นคนมีความมั่นใจค่ะ นะคะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเรียกว่าทั้งช่างฝันและมั่นใจในตัวเอง คุณเป็นคนน่ารักมากนะเพราะคุณจะคิดถึงคนอื่น เป็นสิ่งแรกเสมอ เพราะฉะนั้นครอบครัวของคุณก็อาจจะมองว่าดีแต่ช่วยคนอื่นดีแต่ดีกับคนอื่นเนี่ยคนคนในครอบครัวเขาอาจจะไม่เข้าใจเขาอาจจะมีงอนก็คุณอาจจะโดนคำพูดในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นก็ถ้าถ้าจะ แคร์ใครก็ต้องให้แคร์คนในครอบครัวเป็นอันดับแรกคือแสดงออกมาให้เห็นรูปธรรมบางทีเราอาจจะแสดงความรู้สึกดีๆกับคนในครอบครัวหรือแสดงความห่วงใยกับคนในครอบครัวน้อยกว่าคนอื่นค่ะอันนะอันนี้ก็ต้องถ้าสมมติว่าแสดงอยู่แล้วดีนะคะแต่ถ้ายังยังรู้สึกว่ายังไม่ได้แสดงความรู้สึกห่วงใยหรือคิดถึงคนในครอบครัว มากพอเนี่ยนะคะให้ทำค่ะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยด้วยบุคลิกที่คุณห่วงใยคนอื่นเป็นคนแรกอยู่เสมอคนในครอบครัวหรือคนใกล้ๆตัวคู่ชีวิตของคุณอาจจะน้อยใจได้เป็นบางครั้งนะคะอันนี้ฝากเตือนฝากเตือนนะคะ ในฐานะถ้าคุณเป็นเพื่อนใครคุณก็จะเป็นเพื่อนที่สุดยอดมากๆค่ะเรียกว่า เราไว้ใจคุณได้ค่ะโอ้ถ้าเรามีเพื่อนเป็นคนที่เลือกต้นไม้หมายเลขหนึ่งนะคะไว้ใจได้แบบสุดๆแล้วก็อุทิศตนเพื่อคนอื่นเรียกว่าเกิดมาเพื่อเพื่อทำความดีให้ให้กับคนนะคะนี่ก็เป็นพลังงานดีๆเพราะว่าคุณไม่ได้คาดหวังว่าทำดีแล้วจะคนจะต้องมารักเราอะไรเงี้ยไม่ใช่เป็นการทำความดีเพื่อเพื่อความดีซึ่งมันออกมาจากความงดงามในจิตใจของท่านเลยซึ่งอันนี้สุดยอดมากนะคะคุณไม่ต้องพยายามไปเข้าใจโลกรอบตัวเลยค่ะเพราะคุณชอบสิ่งต่างๆที่มันมีอยู่รอบตัวพอใจกับสิ่งต่างๆในชีวิตอยู่แล้วค่ะนะคะเพราะอันเนี้ยวิชาจิตวิทยาความแตกต่างระหว่างบุคคลท่านไม่ต้องเรียนเพราะว่า คุณเข้าใจคุณมองคนด้วยความเข้าใจและยอมรับคนแต่ละบุคคลค่ะนี่คือความงดงามของคุณนะคะแหมดีจังเลยนะอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาต PickAHeart ให้นะคะ ค่ะ เอาละค่ะเพราะฉะนั้นครูอ้อได้รูปอันนี้มาเวลาเวลาหยิบไม่ได้มองนะคะ อ่ะก็จะเป็นรูปรูปพระอาทิตย์ค่ะนะคะ คุณคือแสงสว่างให้กับเพื่อนๆนะคะให้กับคนอื่น ซึ่งอันเนี้ย ดีนะคะแต่ในขณะเดียวกันคุณต้องให้แสงสว่างกับตัวเองด้วยนะคะ บางทีความเป็นรูทีนของคุณมากจนเกินไปอะค่ะนะคะเช่นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกตรงเวลาถ้าสมมติว่าลักษณะคุณมีคุณมีโครงสร้างในการดำเนินชีวิตบางอย่างที่ที่มันเป็นมันเป็นแพทเทิร์นมากจนเกินไปคือเป็นรูปแบบมากจนเกินไปเนี่ยคุณแอบนอกกรอบนิดๆนะคะเพื่อให้คุณมีแบบชีวิตมีสีสันขึ้นที่แบบมันไม่ได้ผิดศีลไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรที่มันเสียหายนะคะลองดูค่ะเพื่อเพื่อจะได้สมองชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะนะคะก็ก็จะก็จะรู้สึกรู้สึกดีขึ้นนะคะเพื่อนๆคนรอบๆตัวเขาก็เป็นเรียกว่าชื่นชมนะคะแล้วก็ก็เรียกว่าคุณเป็นเพื่อนที่คุณเป็นเพื่อนที่เพื่อนขาดคุณไม่ได้อะเอาแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนก็จะยึดติดคุณนะ <laughs> เพื่อนก็จะยึดติดเพราะฉะนั้นมีอะไรเนี่ยก็จะเรียกเรียกหาอยู่เสมอนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามบอกเพื่อนก็อย่าอย่ายึดติดมั่งเพราะฉะนั้นการที่ไม่ให้คนยึดติดกับเรามากจนเกินไปก็คือ มันจะต้องมีหลักการช่วยคนนะคะนะคะหลักการช่วยคนนะคะแล้วก็ให้ให้คุณเนี่ยเรียนรู้ในการที่จะสมมติว่าช่วยคนอื่นแล้วก็ดูแลตัวเองมอบดอกไม้ให้คนอื่นแล้วต้องมอบดอกไม้ให้กับตัวเองด้วยอ่ะครูอ้อสรุปสั้นๆแบบนี้ค่ะนะคะเอาละค่ะพอพอจะตรงหรือไม่ตรงอย่างไรก็ถือว่ามารับพลังดีๆไปละกันเพราะว่าเป็นคนน่ารักนะอันนี้ดีมากนะคะค่ะ อันนี้ก็คือท่านที่เลือก เอ่อ ต้นไม้หมายเลขหนึ่งนะคะต่อไปค่ะท่านใดก็ตามค่ะที่เลือกต้นไม้หมายเลขสองนะคะหมายเลขสองเนี่ยค่ะ จริงๆรากงดงามนะคะ รากแบบนี้นะคะมันก็จะสะท้อนถึงความเป็นคนมุ่งมั่น แต่ถ้าเวลาที่มีคนมาวาดรูปต้นไม้ให้ให้ครูอ้อแล้วแล้วมีมีเส้น เส้นกิ่งประมาณอย่างเงี้ยจะสะท้อนถึงความเป็นคนปากแข็งเหมือนกันนะคะแต่เอาเอาตอนนี้ก่อนก็คือคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะแล้วคุณเป็นคนที่ได้เตรียมความพร้อมเรียกว่าชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยได้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเสี่ยงในเรื่องต่างๆค่ะคุณเป็นคนไม่กลัวปัญหาอะไรเลยในขณะที่คนอื่นเขากลัวกันแต่คุณน่ะไม่กลัวเพราะคุณเตรียมความพร้อมในการที่จะออกมาเผชิญ กับสิ่งต่างๆที่มันไม่มีความแน่นอนอยู่แล้วซึ่งคุณชอบนะ คุณสนุกกับมันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะมีความสุขกับเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นในชีวิตค่ะนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่เห็นคุณค่ากับทุกสิ่งที่มันเป็นใหม่ๆ อันนี้ก็ต้องระวังเรื่องได้ใหม่ลืมเก่า <laughs> นะคะ คุณเป็นคนชอบแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ ซึ่งอันนี้ดีสมองชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ชอบประสบการณ์ใหม่ๆ แต่ต้องระวังนิดนึงว่า ต้องห่วงใยความรู้สึกของคนรอบตัวที่เขาห่วงเรา ที่เขาเป็นคนที่แบบทำอะไรแบบเดิมๆ มีความห่วงใยแบบเดิม แต่คุณก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องก็ต้องเหมือนแสดงความเห็นใจคนข้างตัว เช่นเดียวกันนะคะ คุณชอบที่จะเขาเรียกว่าด้วยความที่คุณเป็นคนที่ชอบอะไรแปลกใหม่ ชอบประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเร็วมากนะคะ กับกับการที่อยากจะทำโครงการนู้นโครงการนี้โดยที่แบบเหมือนใครชวนก็โดดลงไปทำทันทีนะคะ เพราะคุณชอบอะไรที่แปลกใหม่ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเน้นในเรื่องของความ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 สบายใจของคนรอบตัวนิดหนึ่งนะคะเนี่ยประมาณประมาณนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หยิบหยิบอันนี้มาให้เป็นรูป เด็ก เป็นรูปเด็กนะคะ ที่กำลัง ถือนกค่ะค่ะ เรียนรู้ ที่จะ อยู่กับ ปัจจุบันค่ะ เพราะบางครั้งคุณแสวงหาความตื่นเต้นมากจนเกินไป <laughs> คนอื่นอาจจะอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็บันทึกข้อเรียนรู้ว่าว่าวันนี้ เราได้เรียนรู้ คือจริงๆถ้าสังเกตแม้ว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่คุณทำมันอาจจะดูเหมือนเดิม มันไม่ใช่เป็นสิ่งใหม่สมมตินะคะ แต่คุณสามคุณเชื่อไหมว่าคุณสามารถบันทึกข้อเรียนรู้แล้วคุณจะพบว่าคุณเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ ในกรณีที่คุณจะต้องทำอะไรแบบเดิมๆนะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคุณชอบชอบเรื่องที่จะ ชอบชอบการเปลี่ยนแปลงชอบประสบการณ์ใหม่ แต่ถ้าตอนนี้มันยังหาไม่ได้ก็ต้องหาข้อเท็จจริงในปัจจุบันขณะค่ะ หาข้อเรียนรู้ใหม่ๆที่มันเกิดขึ้น มันก็อาจจะทำให้คุณว้าวขึ้นว้าวขึ้นมาได้เลยนะคะ น่าน่าจะน่าน่าจะน่าจะประมาณนี้นะคะนี่คือหมายหมายเลขสองนะคะ แล้วก็นอกนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ คุณก็ยังไม่ต้องไปเปลี่ยนความเชื่อหรอกค่ะ คุณชอบประสบการณ์ เพราะประสบการณ์มันทำให้คุณได้ได้มีสีสัน ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ซึ่งอันนี้ดีนะคะ เพราะว่าคนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็ต้องมีประสบการณ์ แล้วก็ต้องเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณมีประสบการณ์ คุณมีโอกาสในการที่จะไปทำอะไรใหม่ๆเนี่ยเปรียบเสมือนประตู สู่คุณค่าใหม่ๆในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีความสุขอยู่แล้วก็ท่านใดก็ตามที่สมมุติว่ามีแฟนแล้วแฟนเลือกอันนี้เราต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจในฐานะที่เป็นแฟนนะคะว่าเราต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจว่าอ๋อแฟนเราชอบประสบการณ์ใหม่ๆเพราะฉะนั้นเราต้องไว้ใจเขาแล้วก็เป็นผู้สนับสนุนให้เขาได้เจอประสบการณ์ใหม่เรียนรู้กับประสบการณ์ใหม่ๆแล้วเขาจะได้มีความสุขนะคะเอาละค่ะนี่คือท่านที่เลือกต้นไม้หมายเลขสองนะคะ พอจะตรงบ้างไหมคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กด like กด subscribe นะคะ แล้วก็ช่วยเขียนคอมเมนต์นิดนึงว่าตรงไม่ตรงกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย แต่จะให้แบบฟังร้อยคนตรงร้อยคนเนี่ยครูอ้อว่าโหมันก็คงแบบแปลก <laughs> มันเป็นไม่ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ ก็ฟังฟังสนุกสนุกที่สำคัญรับพลังงานดีๆจากครูอ้อนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นต้นไม้หมายเลข เป็นต้นไม้หมายเลขสามนะคะ ต้นไม้หมายเลขสาม ครูอ้อเลือกต้นไม้อันนี้นะคะ ก็รู้สึกเออดึงดูดดี คือมันมันก็มีความรู้สึกเหมือนไม่ค่อยเหมือนจริงไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ชอบอันนี้ มันจะสะท้อนนะคะ จะสะท้อนถึงความเป็นคนช่างฝันนะคะ เป็นนักฝัน เป็นคนที่ชอบที่จะตัดสินใจเรื่องต่างๆด้วยตัวเอง ไม่ชอบให้ใครมายุ่ง <laughs> นะคะ แล้วก็ไม่ชอบที่จะถูกบอกให้ทำโน่นทำนี่ทำนั่น ว่าจะต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้ คุณที่เลือกต้นไม้หมายเลขสามจะรู้ดีว่าจะต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างไร คือมีสเต็ปของตัวเองที่ชัดเจน และไม่ชอบให้ใครมาชี้นำ มีอิสระ <laughs> นะคะ แล้วก็ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณได้ทำอะไรในรูปแบบที่คุณต้องการ ได้ทำอะไรในสิ่งที่คุณต้องการ ตรงนี้มันจะช่วยให้พลังภายในของคุณตื่นเต้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนที่จะต้องไปรับคำสั่งใครอ่ะ คุณจะหงอย <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่างานปัจจุบันกำลังต้องรับคำสั่งใครบางคนต้องรับคำรับคำสั่งนาย จงหางานใหม่ที่เป็นงานอดิเรกใหม่ๆที่สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆทำค่ะนะคะ มันก็จะแล้วคุณได้ตัดสินใจได้ลงมือมันทำเอง เช่นครูอ้อก็จะมีทำมันให้ดีขึ้นอ่ะ ครูอ้อชอบมาก ทำอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้า ทำมันให้ดีขึ้น แปลงวัตถุนู่นนี่นั่นนะคะ ทำ ดี ไอ วาย อะไรประมาณอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าพลังภายในของเรามันจะรู้สึกตื่นเต้นที่เราได้ทำอะไรใหม่ๆ ด้วยตัวเราเองนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ โดยที่ไม่ต้องมีใครมาบอกสเต็ปนะคะ สมมติว่าครูอ้อถักโครเชต์ ครูอ้อก็จะไม่ไม่ไปดูไม่ไปดูลายคนอื่น ไม่สามารถถักตาม pattern แต่ครูอ้อก็จะ create คือสร้างมันด้วยตัวเอง แล้วครูอ้อจะรู้สึกตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ ท่านที่เลือกต้นไม้หมายเลขสามนะคะ เป็นคนที่เวลาที่ทำอะไรแล้วเนี่ย ก็จดจ่อกับกับความฝันของตัวเองนะคะ แล้วก็มากไปกว่านั้น อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียแหละนะ ภายใต้ความเป็นคนช่างฝัน มันมีความอ่อนไหว และในขณะเดียวกัน มันก็เป็นคนที่เหมือนอ่อนไหว คนอ่อนไหวก็จะเจ็บปวดง่าย อันเนี้ยต้องระวังต้องฝึกเรียนรู้เรื่องของการบริหารจัดการอารมณ์ ในคลิปใน YouTube ของครูอ้อนะคะ ก็จะมีเรื่องการมีความรู้เรื่องของบริหารจัดการอารมณ์ ก็เข้าไปหาดูได้เลยนะคะ ก็มีนะคะ สิ่งที่คุณค้นหาในชีวิตคือคุณหาค้นหาเขาเรียกว่าหัวข้อความคิดนะคะ คือคุณเป็นคนแบบช่างฝันช่างคิด เพราะฉะนั้นก็ชอบ เอ๊ะ จะคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ แต่จะเป็นเรื่องที่มีประโยชน์นะคะ เรื่องที่ไม่มีประโยชน์ เรื่องที่คิดเราไม่สบายใจคุณก็จะไม่คิดละค่ะ ฝันแบบฝันแบบมีความสุขอะค่ะนะคะ นี่ก็ ก็จะเป็น จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าท่านที่เลือกคำตอบหมายเลขสามนะคะ ต้นไม้หมายเลขสามค่ะ ก็ได้ภาพนี้ค่ะนะคะ ภาพนี้ก็จะสะท้อนถึง แหมคนคนช่างฝันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องสมองนะคะ ความคิดมันต้องสดชื่น เราจะฝัน เราจะฝัน เราอยากทำอะไรใหม่ๆ สดสด สดชื่นนะคะ ว้าว หรืออะไรต่างๆเนี่ย เราต้องทำให้สมองเราสดชื่น ด้วยการฝึกนะคะ ที่จะคิดบวก ด้วยการฝึกที่จะคิดเรื่องที่มันสบายใจนะคะ เรียกว่าเหมือนเราอะอาบน้ำความคิดอะความคิดไม่ดีเราก็ล้างๆออกไปซะบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราจะได้เป็นนักฝันคุณภาพฝันแล้วก็จะได้ลงมือทำค่ะนะคะ เอาละค่ะ ก็ ก็น่า น่าจะ น่าจะประมาณนี้อีกแป๊บนึงนะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอ ลืม ลืมอันนี้ ลืมอันนี้นะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่เลือก เอ่อ ต้นไม้หมายเลข สำหรับท่านที่เลือกต้นไม้หมายเลขสามนะคะ ก็ถ้า ถ้ามีโอกาสนะคะ นอกจากว่า นอกจากการ การแบบทำจิตใจให้สบายแล้วเนี่ย ก็ไปเที่ยวนะคะ ตอนนี้ยังเที่ยวไม่ได้ก็ดูวิดีโอภาพสวยงาม ภาพธรรมชาติค่ะนะคะ ก็จะช่วยให้จิตใจของเรานั้นสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ ชีวิตมันสั้นนะคะ ชีวิตมันไม่ได้ยาว เพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับชีวิตที่มันมีอายุของมันในแต่ละช่วงเนี่ย ให้มีความสุขในแต่ละช่วงของมันค่ะ นะคะ ก็จะประมาณนี้ ถ้าคนอื่น ถ้าเราต้องทำงานกับคนอื่น ก็ต้องเรียนรู้ที่จะออกเขามีสไตล์แบบนี้ เขาเป็นสไตล์สั่งการ เขาชอบชี้นำ เราก็เรียนรู้ที่จะทำงานกับคนที่ ที่แตกต่างจากเราให้ได้ และให้เราอะไปต่อได้ ให้มีพลังดีๆในใจ สิ่งที่สำคัญจะทำงานกับใครก็ได้ หรือร่วมชีวิตกับใครก็ได้นะคะ แต่เราจะต้องมีพลังบวกในใจ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ นี่คือคำตอบของท่านที่เลือกต้นไม้หมายเลขสามนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงก็ ก็บอกครูอ้อนิดนึง อ่ะ ตรง ตรง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะคะ นะ น่าจะประมาณนี้ แล้วก็ช่วยกด subscribe ให้ครูอ้อนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าคิดว่า มันน่าจะให้เพื่อนได้ฟังด้วยก็แชร์ไปให้เพื่อนได้ฟังกันนะคะ ก็จะดีมาก เอาละ ก็ถือว่าได้ช่วยกันทำความดีนะ ส่ง ส่งต่อพลังบวกนะคะ ต่อไปค่ะ ท่านที่เลือกหมายเลขสี่นะคะ ต้นไม้ลักษณะอย่างนี้ค่ะ ท่านที่เลือกหมายเลขสี่จะสะท้อนถึงการเป็นคนรักอิสระ คุณจะรู้สึก ถ้าเวลาเครียดนะ คุณไปอ่านหนังสือ หรือดูภาพยนตร์ คือคุณสามารถที่จะผ่อนคลายความเครียดด้วยตัวเอง โดยที่แบบว่าไม่ต้องแบบเครียดแล้วไปหาแฟน เครียดแล้วไปหาเพื่อนดีกว่า แต่คุณสามารถที่จะผ่อนคลายด้วยด้วยด้วยการอ่านหนังสือดีๆ หนังสือที่ชอบนะคะ แล้วก็ดูภาพยนตร์นะคะ คุณไม่ชอบ กับการที่จะให้ทำอะไรแบบเดิมๆ ซ้ำๆนะคะ ไม่ชอบ ไม่ชอบทำอะไรเดิมๆ ซ้ำๆ ถ้า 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 ถ้างานใดก็ตามที่ทำงานแบบเดิมและซ้ำและเป็นระยะเวลานาน อันนั้นน่ะ คุณจะรู้สึกไม่โอเค เพราะฉะนั้นท่านใดก็ตามที่รู้สึก แต่ แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรก็ให้แน่ใจว่า อ๋อ เราไม่ชอบ จงหางานอดิเรกเช่นเดียวกันนะสังเกตว่าครูอ้อจะบอกแล้วว่า ถ้าเรามีงานหลักงานหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะทำให้เราเครียด จงหางานอดิเรกเล็กๆ ที่เราทำแล้วมันดี มันไม่ได้เสียเวลามาก แต่เราใช้เวลากับมัน แล้วฝึกที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะ อันนี้ดีนะคะ คุณเป็นคนที่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าในการท่องเที่ยว จงไปท่องเที่ยวค่ะนะคะ เพราะคุณคิดว่าการท่องเที่ยวนั้นนะคะ มันจะทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรอีก อีกมากมายในชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นให้ไว้ใจตัวเองและยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณประสบสั่งสมประสบการณ์มากๆเนี่ยนะคะ คุณก็จะ ประสบความสำเร็จค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จก็คือคนที่ทั้งรู้นะคะ มีทัศนคติที่ดี แล้วก็มีทักษะมีประสบการณ์นะ ประสบการณ์มันก็จะสอนเราหลายๆเรื่องเหมือนกันนะคะ ก็นี่คือ ท่านที่เลือกหมายเลขสี่ เดี๋ยวครูอ้ออันนี้ให้นิดหนึ่งนะคะอ่ะทีนี้ หากท่านใดนะคะ ที่รู้สึกว่า กำลังเศร้า หรือรู้สึกว่าแหมคนข้างๆของเราก็รู้รู้สึกว่าคนข้างๆของเราก็ก็กำลังกำลังเศร้าอยู่นะคะ หรือไม่ไม่ว่าจะเป็นเราหรือคนรอบตัวของเราสมมุตินะคะ เอาเป็นเราก่อน ถ้าเราเศร้าเนี่ยก็อาจจะเราอาจจะคิดว่าตัวเรานั้นอาจจะเขาเรียกว่า อาจจะรู้สึกขาดอิสรภาพ ก็ไปหาอะไรไปหาไปอยู่ที่โล่งๆนะคะ ไปสัมผัสกับธรรมชาติ ไปทำอะไรที่ชอบบ้างนะคะ ช่วงนี้มันเหมือนเราก็อาจต้องขาดอิสระกันนิดนึง แต่ว่าพยายามพยายามทำทำใจนะคะ แล้วก็นอกนอกจากนั้นแล้วนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ให้ออกไปเดิน การเดินมันจะทำให้จิตวิญญาณของเรารู้สึกอิสระ เวลาไปเดินนะไม่ใช่เดินบนลู่วิ่งนะคะ ให้เดินแบบ ในสถานที่ที่มีต้นไม้เยอะๆ เดินแบบที่เราถูกโอบล้อมด้วยธรรมชาติ อันนี้จะช่วยให้คนที่มีจิตใจของการรักอิสระเนี่ยมันโล่งโปร่งสบายมากขึ้นค่ะนะคะนะต้องให้ให้ให้ต้องเรียนรู้จิตใจของเราแล้วเราก็จะได้เติบโตได้ดีนะคะ ต้นไม้ต้นนี้ก็จะเติบโตได้ดี อ่ะน่าน่าจะน่าจะประมาณนี้นะคะ ตรงไม่ตรงยังไงก็ บอกครูอ้อได้นะคะ กด subscribe กด like แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ได้ดูกันนะคะ ต่อไปค่ะ ท่านใดก็ตามที่เลือกต้นไม้หมายเลขห้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนใบไม้แบบจะร่วงร่วง <laughs> มีเป็นแบบใบไม้สีน้ำตาลน้ำตาลแบบสวยๆ ใบไม้ร่วง บางคนก็บอกโอ้แบบนี้คือมันโรแมนติกนะคะ คุณเป็นคนที่มีบุคลิกที่เขาเรียกว่ามันดูเหมือน ดูเหมือนมีสองอย่างอะ จริงๆแล้วดูเหมือนอ่อนแอมาก แต่ในขณะเดียวกันคุณเป็นคนที่เข้มแข็งมาก นะ นะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่โรแมนติกแบบที่ว่ารักษาไม่หาย ไม่ว่าจะสาวหรือแก่หรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะโรแมนติกแบบรักษาไม่หาย เพราะฉะนั้นต่อมโรแมนติกทำงานตลอด บางทีคุณไปอยู่กับคนที่เหตุผลเยอะๆ เขาจะไม่เข้าใจความรู้สึกของคุณนะคะ นะ แล้วก็คุณเป็นคนที่เชื่อในรักแท้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม คุณก็จะแสวงหารักแท้ที่ที่ที่ในชีวิตที่คุณยังเหลืออยู่ คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะ คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์แบบแบบสุดๆค่ะ ซึ่งซึ่งอันเนี้ยดีมากเลยนะคะอ่ะละได้ได้อันนี้นะ ครูอยาก อยากแนะนำว่าคนที่โรแมนติก <laughs> คนคนที่โรแมนติก บางทีเนี่ยมันมีมันมีมันมีความคาดหวัง มันมีเขาเรียกว่า มันมีมันมีอารมณ์อ่ะ มันมีสภาวะความอ่อนไหวทางอารมณ์นะคนที่มีคนคนที่มันโรแมนติกส่วนใหญ่มีความอ่อนไหวทางอารมณ์ เพราะฉะนั้นหนทางหนึ่งที่จะช่วยให้เรามีความมั่นคงในจิตใจในทางอารมณ์มากขึ้นครูแนะนำให้ฝึกกายบริหารเชิงสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นโยคะหรือไทชิก็ได้ นะคะ อันนี้อยาก อยากให้ทำ นะคะ อันนี้อยากอยากให้ทำเลย ทีนี้ถ้าช่วงนี้ยังมาไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวลองลองติดต่อไปที่ Dr. Awe นะคะ Dr. Awe เนี่ยเขาจะมีคอร์ส คอร์สโยคะออนไลน์นะคะ ลองติดต่อไปดู แล้วก็สามารถที่จะแบบฝึกไปได้ตลอดเลยดู แต่ว่าของเราเนี่ยมันเป็นแนวแบบ meditation exercise จริงๆ คือช้าไม่ได้เป็นการออกกำลังกายคือช้ามาก เราให้อยู่กับปัจจุบันจริงๆ อันนี้จะช่วยจะช่วย รักษาความอ่อนไหวทางอารมณ์ให้กับคุณได้นะคะอ่ะน่าจะประมาณนี้เดี๋ยวขออีกนิดนึงนะคะค่ะ แล้วก็นอกนอกนอกจากนี้นะคะ คุณอาจจะต้อง อดทนกับคนที่เขาไม่เข้าใจคุณ <laughs> นะแต่ก็ไม่เป็นไรคุณก็ไม่ได้แคร์อะไรมากอยู่แล้วนะคะ คือหมายความว่าเออเหมือนแคร์แต่ไม่ไม่แคร์มากเพราะในที่สุดคุณก็ต้องเป็นตัวคุณน่ะนะคะ ก็ยังไงอดทนกับความรู้สึกตรงนี้ไว้ แล้วก็บางเรื่องที่คุณยังไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรบางอย่าง ด้วยบางทีกลัวด้วยความอ่อนไหวของเราเราอาจจะคนนู้นคนนี้พูดแล้วเราอาจจะรู้สึกไม่ได้อยากทำอะไร จงกล้าหาญและลุกขึ้นมาทำถ้าสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่ดี ขอให้ทำค่ะ แล้วฝากผลงานดีๆไว้กับโลกใบนี้ค่ะ อ่ะ อันนี้นะ ประมาณนี้ค่ะ พอจะตรงไหมคะ เอาละนี่คือสำหรับท่านที่ เอ่อเลือกหมายเลข ห้านะคะ ต่อไปค่ะ สำหรับท่านใดก็ตามที่เลือก ต้นไม้ หมายเลขหกนะคะ ต้นไม้หมายเลขหก ต้นไม้หมายเลขหกเนี่ย ใครชวนไปไหนจะไม่ค่อยไปหรอกนะ เพราะว่าจะเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว ไม่ใช่เป็นคนไม่ดีนะ ไม่ได้เป็นคนขี้เหงาด้วย แต่ชอบอยู่คนเดียว ชอบแบบ ชอบแหกกฎนะ จะทำทุกสิ่งด้วยวิธีของตัวเอง นะคะ แล้วก็คุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด ของคนอื่นเลย คุณอาจเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคนอื่น แต่อย่างไรก็ตามคุณเป็นคนที่ชอบอยู่เพียงลำพัง ว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็คุณก็ แต่ว่าไม่ได้อยู่ลำพังแบบแบบเหงาหรือว่าโดดเดี่ยวนะคะ คุณก็ยังเขาเรียกว่า ยังมีความเป็นเพื่อนที่ดีให้กับคน แล้วก็ยังชื่นชมความสำเร็จของคนอื่นนะ คุณไม่ได้ไปอิจฉาคนอื่น แต่คุณชอบอยู่คนเดียวนะคะ ครูอ้อหยิบภาพนี้มาให้ ภาพนี้เป็นภาพนางฟ้า บางทีคุณชอบอยู่คนเดียวมากจนเกินไปอ่ะ คุณเลยไม่ได้ส่งพลังบวกให้กับคนนะ คุณอ้อว่าคุณต้องมีพลังนางฟ้าให้กับคนอ่ะ คือจริงๆคุณมีอ่ะ แต่คุณอยู่คนเดียวเกินไป อยู่มนุษย์เป็นสัตว์สังคมนะคะ คือวางแผนในการออกสังคมบ้าง เพื่อมาส่งพลังดีๆ เพื่อมาเพื่อมาแสดงพลังนางฟ้าประมาณนี้ให้กับคนอื่นค่ะนะคะ เพราะตอนนี้โลกต้องการเยียวยา โลกต้องการกำลังใจนะคะ นะ โลกต้องการกำลังใจอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะต้องทำหน้าที่ตรงนี้สักสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ก็อย่าไป อย่าอย่าไปยึดติดกับกับบางเรื่องมากจนเกินไป อย่าไปยึดติดกับความเคยชินเดิมมากเกินไปว่าเราก็เราก็เป็นแบบนี้บางทีคุณก็ต้องลืมเหมือนกันว่าคุณเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว อะไรอย่างเงี้ยลืมเรื่องนี้ไปแล้วก็คุณคุณคุณสร้างบางเรื่องดีกว่าสร้างสร้างส่งต่อพลังดีๆที่คุณมีอ่ะนะแทนที่จะมีความสุขอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยนะคะ ก็ฝึกออกสังคมบ้างอาจจะไม่ต้องเยอะไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงจนคุณรู้สึกไม่ดี แต่การเปลี่ยนนิดนึงแล้วออกมาส่งพลังดีๆให้กับคนเป็นพลังนางฟ้าให้กับคนน่ะจำเป็นนะสำหรับตอนนี้นะคะ เอาละค่ะ นี่คือ ReachInnerSelf ทั้งหมดในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ กรุณากด subscribe กด ไลค์ กดแชร์ให้ครูอ้อนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ติดตามครูอ้อได้ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ